มีข่าวจากข้างนอกมาครับ
ว่า
week ที่ซานิได้ featuring กับอ๊อฟอะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ยโอเค
รู้สึกยังไงบ้าง
เป็นพิธีกร โอเค
อ้าวพิธีกรครับ
ซึ่งมีความรู้สึกว่ามัน inner มากมากมันรู้สึกทุกคนรู้สึก
ครับ
ที่จริงเพราะเขาส่งมาก่อนด้วยค่ะ
โอเค
คือต้องยกความดี
ให้เขาตอบก่อน
ตอบก่อน
โอ้แม่ทำน่ารักมาก
ค่ะขอบคุณค่ะคือต้องยกความดีให้เขาด้วยเพราะเขาก็ส่งมาดีทั้งที่เขาไม่สบายแต่เขาก็พยายามที่จะทำให้มันดีด้วย
ครับ
เขาบอกแล้วค่ะว่ามัน inner
ก็ถือได้ว่าโชว์นี้ก็เป็นโชว์ที่ดีโชว์หนึ่งนะ
เยอะค่ะ
แล้วจากที่คุณได้ไปสัมผัสจากข้างนอกมาอย่างเงี้ยค่ะคุณคิดว่าอ๊อฟรู้สึกยังไงคะ
ครับ ผมถามเขาแล้วครับเขาก็โอเคครับเขารู้สึก ก็เขาก็คิดว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่ดีโชว์หนึ่งนะครับ
ไป
ฮะ
ปวดฉี่เดี๋ยวทำรายการก่อนนะ
ได้อยู่ก่อน ฮะ แล้ว
เดี๋ยวนะคะเรามีเซอร์ไพรส์ให้แขกรับเชิญเราด้วย
อ๋อ
ฮะ เซอร์ไพรส์อะไรครับนิวตี้
ขอเชิญว่าคุณอ๊อฟค่ะ
แขกเซอร์ไพรส์เหรอแขกเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวงง
แขกเซอร์ไพรส์มาค่ะ
เปิดใจกันเลยดีกว่า
อ๋อ
โอเคมา
พิธีกรไปไหนวะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดีใจมาก ที่ได้สองคนนี้มาร่วมรายการของเรานะคะ
รู้สึกคราวนี้ไอ้นี่มันแล้วแหละคราวนี้ หางานเข้าตลอด
คือ
ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
เป็น จริงๆแล้วการที่เราจะสนิทสนมกับใครสักคน
จะอึกอักทำไมเรื่องพี่
โอเคไม่ใช่ถามคำถามไม่ออก การที่เราสนิทกับใครสักคนเนี่ยเราให้ความสนิทได้แค่ไหนคะ
ค่ะ
กับคนที่ชื่ออ๊อฟ
ก็ในระดับหนึ่งในที่จริงเป็นคนสนิทกับผู้ชายแบบมากกว่าผู้หญิงด้วยซ้ำมั้งเพราะด้วยความที่เป็น สไตล์ห้าวๆค่ะ
ค่ะ
ก็จะแบบเล่นตบหัวตบกระบาลซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงก็คงไม่เล่นด้วยเลย
เล่นค่ะ โอเคค่ะเชื่อค่ะ
ดูเดี๋ยวเขาจะถาม
แล้วยังไงต่อคะแล้วความรู้สึกที่ได้ร้องเพลง
ค่ะ ก็รู้สึกดีที่จริงรู้สึกดีตั้งแต่วีคนั้นทั้งวีคเลยเพราะว่าเพื่อนได้เข้ามาด้วยแต่ก็จะแบบแค่รู้สึกว่าสงสารเพื่อนที่อยู่ข้างนอกเพราะว่า ทุกคนอาจจะไม่สบายกันซะส่วนใหญ่ด้วยอากาศหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยก็จะแบบต้องตะโกนคอยแหกปากกันเข้ามาผ่านกระจกอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเพื่อนๆแบบให้ความสำคัญกับการแสดงของเราซึ่งแบบเขาไม่มีส่วนไม่มีผลต่อการโหวตอะไรแล้วอะไรเงี้ย
แล้วทำไมอ๊อฟ inner จังเลย
คือ
inner อ่ะอย่าเพิ่งนะ อันนี้ไม่ให้แก้ตัวนะคะ แต่ถามว่าทำไม inner จังเลย
เพราะว่าเราเนี่ยเรียนมาที่นี่ครับ เราก็มีความสามารถพอสมควรอยู่ ด้วยเพลงด้วย หรือว่าด้วย เราเนี่ยเข้ามาช่วยเพื่อนนะครับ ก็คือ เราก็ต้องตั้งใจทำให้เขาให้เต็มที่
โอเค ทุกคนสัมผัสได้ว่า มันไม่เหมือนกันน้องนี้กับเจนนี้ มันไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้ว รู้สึกอะไรกันบ้างไหมคะ
คัดก่อนคัด
เดี๋ยว
พิธีกรเปลี่ยนตัวเสร็จ
พิธีกรไม่ได้เรื่องเลย
แล้วเดี๋ยวนะคะเราจะเจาะประเด็นที่ว่าแม็กกับซานิบนเวทีที่แล้ว
นี่ไม่ใช่เอาสนุกตัวเองนะลูก
ไม่สนุกอ่ะ
เราเจาะเน้นตรงนั้น
เอาแบบเรื่องให้เพื่อนได้
ว่าระหว่างแม็กกับออฟเลือกใคร
ด้วยนะ
ไม่รู้จะถามอะไร
นะคะน้องเอาอันนี้นะ
คือถึงขั้นหยิบ
คิวนี้เลยนะ
พี่กอบ
ขนตาน้องอย่างขนนกเลยนะคะ
กอบอ่ะตลก
โอเค
อย่าลืมนะคะนิวตี้ก็ดีแล้วดีแล้วสุซานิตอบดีแล้วนะคะซานินั่งหลังตรงนิดนึง
เมื่อกี้บอกอะไรนะไม่เห็น
ออกทีวีเดี๋ยวจะไม่สวยนะ
พี่กอฟค่ะพี่กอฟขอ
เราได้ brief กับทางพิธีกรผู้ชายแล้วนะคะ
ครับสำหรับช่วงที่แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอ๊อฟมากเลยนะครับ ที่ให้มาเป็นแขกรับเชิญของเรานะครับ เอาละฮะสำหรับคำถามต่อไปนะครับ ก็จะถามซานีนะครับ
ค่ะ
มีข่าวมาเหมือนกันว่า เวลาที่เล่นละคร
พี่ได้ข่าวบ่อยมากเลย
ได้ข่าวเยอะครับ เวลาที่เล่นละครกับแม็กเนี่ย
ค่ะ
ซานีรู้สึกอย่างไรบ้างกับแม็กด้วยรู้สึกว่า
รู้สึกไงคะ
มันแบบหวานชื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อก็รู้สึก inner เหมือนกันค่ะเหมือนที่ออฟ inner มาอย่างเงี้ยค่ะ
เนอะ
ก็จะรู้สึกเราก็จะมี
เย้
inner เหมือนกันคือด้วยการที่เราเรียนเยอะหรืออะไรเยอะเราก็มี
ครับ ครับ
inner จะ inner ดีหรือไม่ดีตื้นลึกหนาบางไงก็ไปว่ากันอีกทีแต่แบบว่า
ครับ
ในตรงนั้นนะคะณตรงนั้นเราก็ต้องทำในสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเราให้มันดีที่สุด
แล้วเล่นได้ดีมาก
เล่นแบบไหนฮะ
กับใคร
ช่วยแสดงให้ดูได้ไหมครับ
กับแม็กเหรอคะเอาฉาก
ครับ
แสดงของหนูเลยค่ะ
ไหนคะ
จะได้เข้าใจ
ฉากไหน
ไม่รู้ครับ
เล่นละครฉากไหนคะ
แม็กอย่าไป
อ๋อ
ฉากไหนท่านผู้ชมอยากฟังฉากไหนคะ
แม็กอยากไป พิธีกรเป็นใครไหนไหมคะ
พิธีกร
นี่คงเป็นไง
อ๋อ
ได้ค่ะต้องได้ค่ะได้ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอเค
ตัวเองอยู่แล้ว
เดินเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดิน
ฉันไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยว
เดินมานะ
อะไร
กูไม่เกี่ยวนะลูก
เดินจากตรงนี้นะจำได้ใช่ไหม
ไอ้เล่นนิวตี้
หน้าแดงเว้ย
เราตัดขายได้
ออกไลน์ไหนคะ
ซีนนี้เรา insert เข้าไปได้ไม่เป็นไร
อ่า
พี่กอฟครับพี่กอฟมาลง
โอเค เดินจากนู้นนี่ โอเคป่ะคะ
ครับ
5 4 3 2
เป๊ะเป๊ะ เป๊ะ เขาดูหลายรอบจริง
แม็ก
ออฟสิ
แม็กในเรื่องมันแม็ก แม็ก อย่าไปนะ
ปล่อยแม็ก
ไม่นะแม็
ให้โอกาสเถอะ
ปล่อยแม่
โอเค เอารายการ
โอเคครับ
เราเล่นจบแล้วค่ะ
ก็ถือว่า
เวลาเริ่มไปแล้ว
เป็นคนที่เก่งคนหนึ่งนะครับ
ความเก่ง
มีแฟนคลับอะครับเขาขอมาว่าอยากเห็นซานิเต้นให้ดูจะเต้นให้ดูได้ไหมครับ
เต้นเพลงอะไรคะ
เดี๋ยวอ่ะเต้นได้ไหมครับ
โอ้คนบ้าอะไรเต้นไม่ได้พี่
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเชิญหน้าเลยครับ
เดี๋ยวพิธีกร
เดี๋ยวครับเสียงปรบมือให้ซานิด้วยนะครับ
เออ โอเค
ครับวันนี้ก็สนุกกันเต็มที่นะฮะวันนี้
เดี๋ยว นี่มันรถบัมงานวัดป่ะ
ปิดเลยนะปิดเลย
โอเค
รายการนี้น่าจะเป็นรายการชื่อรายการอะไรนะเหนื่อยจังวะ
เหนื่อยจังวะ
ตอนนี้นะคะมันคงต้องหมดแล้วล่ะก็ฝากวีคสุดท้ายไปด้วยนะคะ
ค่ะ ครับ
มันเป็นอะไรที่หาดูไม่ได้ง่าย เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆของเราทั้ง4คน
ใช่ครับ แล้ววันนี้ซานิก็ได้
และเพื่อนๆอีก 8คน
มาแสดงให้ดูแล้วว่าเขามีความสามารถแค่ไหนนะครับถ้ายังไงคนที่รักเขาเชียร์เขายังไงก็ต้องช่วยโหวตให้เขาได้เป็นสุดยอดนักล่าฝันด้วยแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะและนอกจากจะได้ดูทั้ง4คนนะคะก็ยังได้ดูเพื่อนๆอีก8คนที่เหลือด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นแฟนคลับใครหรือเชียร์หลายคนนะคะก็มากันวันนั้นก็คงจะได้เจอครบทุกคนแน่นอน
ครับยังไงวันนี้ขอบคุณซานิมากนะครับที่มาร่วมในรายการเรานะครับ
เป็นพิธีกรไหม
สำหรับอาทิตย์หน้านะครับจะมีใครมาอีกนะครับยังไงก็ต้องรอติดตามดูนะครับ
อย่ามาเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ ห่วยแตกว่ะ
เหนื่อย ปิดเลย เดี๋ยวแยกเด็ก4 คน
เฮ้ยเดี๋ยวสรุปเป็นไง
มีคนหนึ่งร้องไห้
มานั่งลูกฝ่ายฟาวน่ะ ทำดีชะ ทำดีชะ
ทางนี้
ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็มีคุณยายกุญแจซอนมานะ
ค่ะวันนี้เราก็จะพูดคุยว่า เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็จบลงไปแล้วนะสำหรับการเป็นพิธีกรในวันนี้นะซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเด็กๆ4คนที่ยังไม่เคยออกจากบ้านเนี่ย ก็สามารถตอบคำถามได้ดีแล้วก็ให้เขาให้ทำอะไรก็ทำซึ่งจริงๆเราสามารถปฏิเสธได้ตรงนี้พี่ก๊อฟว่าไงคะ
พี่กอฟโปรดิวเซอร์นะครับพี่กอฟบัลเลอร์นั่นเอง
เก่งมากนะคะ
ประทับใจพี่มากๆแล้วเดี๋ยวออกไปเจอกันเดี๋ยวพี่จัดรายการให้
พี่ก๊อฟรองเท้าเดินนะครับ
ขอบคุณนะแม่ บ้าง
โอเค เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้เราเลิกค่ะไปด้วยความสนุกสนาน เดี๋ยวยังไงขอ4คนมาคุยเรื่องโจทย์เพลง แล้วเดี๋ยวอีก 8คนแยกไปซ้อมเพลงอันนั้นได้เลยนะตามสบาย
ที่เหลือ ตามสบาย จบคลาสเลยครับ
ค่ะเรียบร้อย
เดี๋ยวคุยแค่4คน คุยอะไรอ่ะ